โฮโฮ มาลุยกันเลย
กำลังเติมแถบโหลดให้เต็มเติมแล้ว
ทำไมเขาไม่ได้ยิงฟรียิงฟรีเพราะฉะนั้น เนี่ย
อย่าเลย
โดนหาที่เองนะ
เจียนกับเจียนชูกันอ่ะทำไงได้
เฮียกูเริ่มก่อนสัตว์
พี่เอ็ม ใน DFC รู้สึกว่ายาสูบแล้วคนสุดท้ายมันกดมาเจ็บใส่ผมด้วยเหรอ นี่มันมีอย่างนี้หว่า
กูเริ่มก่อนเลยได้อะไรวะไอสัตว์ไม่ได้เฮียอะไรกูให้กูเริ่มก่อน
เริ่มก่อนนะพี่จะได้ open attack ก่อนเนี้ย
แล้วมีอะไรกูไม่มีการ์ดไหนกูลงได้เลยสัตว์
งั้นก็ดวงดีเกินไปนะพี่
ทดสอบ
ดอ
ของข้าไหมล่ะ
จงออกมา
เสร็จแล้ว
เอ็กโซเดีย ทำไมเด็กก้ามันสวยกว่าเด็กการ์ดกูไอ้เหี้ย ได้ข่าวว่ามึงเล่น โอ้โห ลงไอ้เคมาอย่างนั้นเหรอใจถึงดีแน่
เดี๋ยวไปคิดว่าข้าจะไม่มีการกับดักอย่างนั้นเหรอ
เจ้าคิดว่าข้า ไม่มีลูกเล่นอย่างนั้นเหรอออกมา เคน้อยคอยใจ
เดี๋ยวมานะไปเข้าน้ำไป เล่นไหมที่ Hearthstone
No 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 เจ้าคิดพลาดอย่างมหันต์ ข้าบอกเลยว่าเจ้าอ่อนแอเกินไป ไม่มีการเฮี้ยที่ดีในมือกูเลยสัตว์ เปลี่ยนเป็นนี่ตัวเป็นแกะโอ้มันเร็วเกินไป นั่นก็ใช้นี่เลย เฟบอล ออกมา Attack
แน่ใจแล้วใช่ไหม
แน่ใจแล้ว
อัศจรรย์มาก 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 อัศจรรย์มาก
อัศจรรย์มากได้การ์ดเวทจั่วละจั่วอีกสองครั้ง
Oops
เออ
อัศจรรย์มากเลยตอนนี้
อัศจรรย์มากกล้ากล้ากล้าอย่าเพิ่งนะ
อัศจรรย์มาก พวกมันไม่ทันรู้ตัวนะ Oops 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 เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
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 เอิบ เอิบ
Oops อัศจรรย์มาก
อัศจรรย์มาก อัศจรรย์เหลือเกินกาย อัศจรรย์มาก
อัศจรรย์มาก Oops
เอิบเอิบ
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
อัศจรรย์มาก อัศจรรย์มาก
ฉลาดมาก
แน่ใจแล้วใช่ไหม
อัศจรรย์มาก
ฉลาดมาก
อัศจรรย์มาก
ฉลาดมาก อัศจรรย์มาก อัศจรรย์มาก Oops. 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 Oops.
โอเคข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้าเข้า Hearthstone เรียบร้อยแล้วเช็ค deck แป๊บ
อัศจรรย์มาก
ไอ้ก้า
อัศจรรย์มาก อัศจรรย์มาก
<laughs> เกิดอะไรขึ้นพี่
อัศจรรย์มาก อัศจรรย์มาก
กล้าแม่งโคตรเหี้ยเลยกล้าหยุดกดหยุดกดหยุดกดคลิกขวาได้แล้วไอ้สัตว์
อัศจรรย์มาก อัศจรรย์มาก อัศจรรย์มาก
มึงหยุดกดคลิกขวาได้แล้ว
อัศจรรย์มาก
toxic ไปถูกกฎหมายแล้วก็
อัศจรรย์มาก อัศจรรย์มาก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 
เอามึงเอาดิ อัศจรรย์มากอัศจรรย์มากอัศจรรย์มาก
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
อุ๊บ อุ๊บ
พี่ต้องบอกกูโอ้ยชี้
Oops.
ลำโพงระเบิดพีเอ็ม
อัศจรรย์มาก
เวทมนต์ของข้าจะทำ Oops.
ถ้ามึงไม่หยุดอุบกูจะอุบใส่หน้ามึงแล้ว
Oops.
อุบไอ้สัตว์ เลือดเยอะนักใช่ไหมไอ้เหี้ย
Oops. Oops.
อุบเหรอไอ้สัตว์อุบเหรอไอ้สัตว์
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
เอ็กพวกนี้กูจัดได้ยังไงวะ
อือฮึ
อัศจรรย์มากเหลือเกิน
นี่กูจัดเด็กอะไรเนี่ย
อัศจรรย์มาก
อ่า
อัศจรรย์มาก <laughs> ฉลาดมาก
พวกมันไม่ทันรู้ตัวแน่
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
โอ้มึงอะไรกันเนี่ย
โอ้ ทำได้ดีเลยไอ้หนู
เวทมนต์ของข้าจะทำ เวทมนต์ของข้าจะทำ เวทมนต์ของข้าจะทำละ
แบบอะไรกันเนี่ย
เวทมนต์ของข้าจะทำ เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยสินี่พวกมึงมาเล่นอะไรกัน นี่พวกมึงมาเล่นอะไรกัน
วิญญาณมันตั้งตัว
ไปเลยสัตว์แก่น้อยคอยใจเฮีย
เกิดที่อะไรขึ้น
อัศจรรย์มาก
คือกูยังเห็นว่าสภาพเป็นไงเนี่ย
เดี๋ยวมึงไปดูในคลิปเองแล้วกัน
ดูของใคร ดูของพี่เอ็มดีกว่าอย่าเห็นการมือพี่เอ็ม
โบเบ๋แนะน
มึงก็ตีมึงตายนะก้ามึงตีเองมึงตายนะกูบอกก่อนมึงตีเองมึงตายนะ ไม่คุ้มเชื่อพี่ถึงพี่ไม่เห็นในนั้นอ่ะพี่รู้ว่าไม่คุ้มก้า
ำอ่าไม่คมหรอก
อัศจรรย์มาก ไม่คุ้ม
ไอ้ที่
มึงเสกแพะมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไม่ตีเออ
ไม่จะกดอีกไหม ไม่กด
อัศจรรย์มากตายกล้าตายนะ
ก็ไม่เหลือแล้วคุณสุดท้ายพี่
ลาก่อนชีวิต
มึงเจอกูไอ้สัตว์เฮ้ย
เห็นไหมพี่
กล้า โนเนม
อัศจรรย์มากอัศจรรย์มากอัศจรรย์
เอาวะครับสายนี้ทั้งสองฝ่ายโอ้โห
ลา
มาก
ไอ้ที่พวกมึงก็อัศจรรย์มากเหมือนกันทำไมวะกูถามจริงเถอะ
ก่อนนะ
Oops. Oops.
เออ
เอาครับ
เออ
กดอัศจรรย์กันสนุกไหมถามจริง เอาอะครับไอ้ก้าแตกครับโอ้โห
Game over.
มาก้าเตรียมดู